ครับก็นะครับมาถ่าย บรรยากาศนะครับยามเช้านะครับยามเช้าสายๆนะครับให้กับนะครับพี่ๆนะครับให้กับแม่ๆได้ชมนะครับ กับความน่ารักนะครับของพาโชคนะครับ ก็นะครับกำลังกินใบไผ่เลยนะครับนี่เป็นไผ่ลืมแล้งนะครับ <laughs> ใบดกนะครับใบดกนะครับ อากาศที่ชัยภูมิก็นะครับตอนเช้าก็ มีน้ำค้างนะครับ อากาศเย็นนะครับตอนเช้านะครับ พอเริ่มสายก็ ร้อนนะครับพอเข้าฤดูร้อนนะครับ <laughs> นะครับวันหนึ่งก็มีหลายฤดูนะครับ ก็นะครับมาถ่ายนะครับบรรยากาศนะครับให้กับนะครับแม่ๆได้ชมกันนะครับกับความน่ารักนะครับนี่นะครับของพาโชคนะครับ กำลังอร่อยอร่อย กับการกินนะครับ วันนี้กินอาหารชั้นสูงนะครับ ใบไผ่นะครับ <laughs> ก็เช้าๆก็อากาศดีนะครับอากาศดีนะครับแต่สายๆมาก็ร้อนนะครับร้อนมากเลยนะครับที่ชัยภูมินะครับ ส่วนข้าชานะครับก็ควานนะครับควานก็ ขี่ไปกินหญ้าแล้วนะครับ <laughs> ขี่ไปกินหญ้านะครับข้างหน้าแล้วนะครับล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับ ก็พอดีนะครับเพิ่งไปตัดหญ้ามาก็ มาปล่อย พาโชคนะครับกินใบไผ่นะครับ ก็ใบไผ่นะครับนู่นนะครับเยอะมากเลยนะครับ เป็นของคนอื่นนะครับ <laughs> พอดีนะครับเป็นไผ่สามฤดูนะครับไผ่ลืมแล้งนะครับก็ จะเก็บหน่อนะครับ จะเอาไว้เอาหน่อนะครับหน่อไม้นะครับ ส่วนใบกับต้นก็ไม่ ได้ทำอะไรนะครับก็ มาปล่อยนะครับพาโชคนะครับกินใบหน่อยนะครับ สนุกกับการกินเลยนะครับ นี่พาโชค รอก่อนแป๊บนึง กินหญ้ารอก่อน กินน้ำบ่ ไปกินน้ำละ กินน้ำก่อน ครับ ก็นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ๆ นะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับ ตอนเช้านะครับ เช้าสายๆ แดดออกนะครับ มา <laughs> นะครับ มาถ่ายบรรยากาศให้กับนะครับแม่ๆ ได้ชมนะครับ กับบรรยากาศที่ชัยภูมินะครับ วันนี้ก็อากาศก็เริ่มจะร้อนแล้วนะครับ แต่ตอนนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ เช้ามืดก็นะครับ จะเป็นน้ำค้างนะครับ มีน้ำค้าง มีหมอกนะครับ สายมาก็ร้อนจัดเลยนะครับ <coughs> พาโชคก็นะครับ นี่มาลุยเลย ลุยสวนไผ่นะครับ กินเหมือนกับเป็นของเจ้าของนะครับ ไม่ใช่นะครับ ของคนอื่นนะครับ <laughs> ก็เป็นไผ่สามฤดูนะครับ ไผ่ลืมแล้งนะครับ ออกทั้งปีนะครับ เจ้าของก็จะเอาไว้นะครับ เอาไว้เอาหน่อไผ่นะครับ หน่อไม้นะครับ ส่วนนะครับต้นไผ่ก็นะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ อาหารชั้นสูงเลยนะครับ พาโชควันนี้ ได้ที่เลยนะครับ แม่ๆ นะครับเนี่ย โชคมาเลยมาเบน เบน มา ให้พี่โชคมา เดี๋ยวนะ นี่นะครับได้ที่เลยนะครับแม่ๆ กับบรรยากาศในการกินนะครับ เดี๋ยวก็จะออกนะครับ <laughs> พาออกไปทุ่งนาแล้วนะครับ โชคมาเบน ไปมา มา มา กำลังสนุกนะครับ สนุกกับการกินเลยนะครับนี่อาหารชั้นสูงนะครับ วันนี้ก็นะครับมาถ่ายนะครับบรรยากาศนะครับให้กับแม่ๆนะครับได้ชมนะครับบรรยากาศที่ชัยภูมินะครับ ก็แดดก็เริ่มจะร้อนแล้วนะครับ มีร้อนมาก นะครับมีร้อนถึงร้อนมากนะครับ อากาศที่ชัยภูมิ <laughs> ตอนนะครับเช้ามืดก็อากาศจะดีหน่อยนะครับ โชคมา มา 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 เบียน มา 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 เนี่ย มา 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 เบียนนะ ครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวสวัสดีแม่ๆ กันก่อนนะครับ พี่โชค สวัสดีครับก่อนเร็วลูก มา ครับก่อน ครับก่อน ครับดีๆ ครับ จุ๊บด้วย จุ๊บ จุ๊บด้วย จุ๊บ สวัสดีเสียงไม่ออกนะครับ เคี้ยวอยู่นะครับ ครับ สำหรับนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสวัสดีนะครับแม่ๆ นะครับ เดี๋ยวนะครับจะออกไปทุ่งนาแล้วนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ